สวัสดีครับลุงศักดิ์ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณทักษิณอยู่คุก วี วี ไอ พี แล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนอนตีพุงอย่างสบายใจ แล้วก็จะมีข้อเปรียบเทียบระหว่างคนที่อยู่ใน คุกเหมือนกัน ป่วยเหมือนกันอายุไล่ๆกัน ก็จะมีอากงแล้วก็จะมีคุณวิโรจน์ดวงแข อายุเจ็ดสิบสองแล้วตาเกือบบอดแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญด้วยก็เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็มีราเกซ สักเสนาอ่าแล้วก็จะมีของต่างประเทศด้วยนะว่ามันจะ วี วี ไอ พี ระดับไหน อ่าของโคลัมเบียนู่นแล้วก็เรามาฟังกันดูเลยว่าไล่ไปตั้งแต่ทักษิณแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบยังไงใคร วี ไอ พี ระดับไหนที่บอกว่าแอร์มันร้อนแอร์มันร้อนร้อนอะไรอย่างนี้ ที่คุณทักษิณเนี่ยกลับมาประเทศไทยหลังจากห่างหายไปแล้วสิบห้าปีบางคนบอกว่าสิบเจ็ดปีจริงๆแล้วมีกลับมาแล้วครั้งหนึ่งก้มกราบก้มกราบเสร็จแล้วก็ไปดูบอลแล้วก็หายแวบแต่ว่าคราวนี้มาแบบเอาจริงเอาจังต้องการมาเขาไม่ได้บอกว่าเขามารับโทษนะ ฟังดีๆเขาบอกว่าเขาจะมาเลี้ยงหลานเพราะฉะนั้นการรับโทษเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านเป้าหมายมาเลี้ยงหลานแล้วก็จะมาควบคุมบริษัทการเมืองของพรรคเพื่อไทยของเขา ทำยังไงล่ะก็มาถึงปุ๊บไม่มีการเห็นเลยว่าจะมีการติดอะไรใส่กุญจงกุญแจมือก็ไม่มีการอะไรเสร็จแล้วเขาก็ไปอยู่ในคุก ไปอยู่ในคุกยังไม่ทันจะถึงครึ่งวัน แล้วก็โรคเราต่างๆมันก็ลุมเล้ามาบัตรตรวจโรคก็ไม่ คือโรคเนี่ยไม่ได้มีการตรวจอะไรแบบละเอียดถี่ยิบแต่ว่าเอาใบเอกสารยืนยันที่เขาเอาหมอยืนยันมาจากสิงคโปร์แล้วก็ดูดูกันไปแล้วก็จบออกไปไปอยู่ที่ นู่นเลยโรงพยาบาลตำรวจแล้วคราวนี้ ใครๆเขาก็ตกสงสัยอะไรกันวะ คนอื่นๆเนี่ยเปราะบางเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าถูกกะถูกกระทำคนละแบบไอ้ศรีสุวรรณก็ออกมาตรวจสอบว่าทำไมไม่มีการก้อนผมเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขามีการก้อนผมกันนะคะนี้ไอ้อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่ามันเป็นอยู่ในกฎเกณฑ์เขาสามารถผ่อนปลนได้คุณทักษิณกับผมก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่ผมไม่ยาวเว้ยอ่ะเขาบอกว่าไม่ยาวก็ไม่ยาวใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีอารมณ์อร่วยกันอะไรแบบนี้กันได้โรคที่ป่วยอย่างปัจจุบันทันด่วนของคุณทักษิณเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูง แล้วก็ปอดอักเสบอย่างรุนแรง แล้วก็อะไรวะกระดูกสันหลังเสื่อมอักเสบกระทันหัน โอ้โหแม่งเป็นพร้อมกันไปแบบไม่รู้จะเอายังไง เขาบอกเกือบตายต้องไปอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ยู ซี ไอ อะไรแบบนั้นน่ะ ของโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่และที่สำคัญในโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นั่นน่ะ มีนักข่าวแอบขึ้นไปไอ้เรื่องเด่นเย็นนี้ของช่องสามแอบขึ้นไปได้ทีนึงนักไปถ่ายมาครบเลย แอร์แม่งไม่เสียสักตัวเขาบอกว่าเดินผ่านไปตรงไหนเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาล็อกไม่ไอ้ลิฟต์ของนักข่าวไม่ให้ขึ้นแล้วแล้วปิดห้องนั้นปิดตายเลยเออ เพ่งก็คือไม่ให้รู้เลยแบบนี้แหละมันก็เลยยิ่งปิดยิ่งสงสัยประชาชนก็ยิ่งสงสัยเขาก็อยากจะรู้แล้วเดี๋ยวดูนะมันมี นักโทษคนอื่นๆเนี่ยอายุเท่าๆกันอะไรเท่าๆกัน แต่ถูกปฏิบัติคนละแบบคนนี้เลยครับอากงป่วยเป็นมะเร็งทั้งช่องปากแล้วก็เป็นมะเร็งตับ ถูกตัดสินจำคุกยี่สิบปีศาลชั้นต้นอุทธรณ์ออกมาอุทแล้วได้ประกันตัวออกมาในครั้งแรกแล้วก็ต่อสู้ต่อต่อสู้แล้วก็ถูก จริงๆแล้วข้อหาของอากงเนี่ยแม่งสับสนแล้วก็ซับซ้อน อากงอ่ะไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเรื่องนี้เลย ยืนยันได้ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่จงรักภักดีแต่ไอ้ตำรวจแม่งไปเอาข้อมูลมาจากไหนไม่รู้บอกว่าเลขอีมี่เลขเบอร์โทรศัพท์ของอากงก็ไม่ตรงกับที่ว่าส่งส่งข้อมูลไปให้ใครรู้ไหมเลขาของอภิสิทธิ์แล้วคนธรรมดาหาเนี่ยมันจะไปรู้จักเบอร์ของเลขาอภิสิทธิ์เป็นข้อความที่บอกว่าหมิ่นประมาทหนึ่งหนึ่งสองคราวนี้ไอ้เลขาของอภิสิทธิ์เขาก็ไปแจ้งความแจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจมันก็ไปจับอากงเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ตรงแต่แม่งบอกว่าเลขอีมี่ในโทรศัพท์ตรงกันสรุปแล้วทำไปทำมา อากงเนี่ย ไปเป็นมะเร็งอยู่ในนั้น ครั้งแรกให้ประกันตัวครั้งที่สองอัยการแม่งไม่ยอมส่งบอกศาลบอกคัดค้านการประกันตัวศาลแม่งก็ไม่ให้ประกันตัวแล้วก็ไม่รักษากันอย่างจริงจังจนตอนหลังเนี่ยอากงเขาอ่ะไม่ไม่สบายที่เข้าไปครั้งหลังเนี่ยแล้วไม่ให้ประกันตัวเนี่ยแล้วแม่งเสือกไปติด วันฉัตรมงคลติดเสาร์อาทิตย์อีกตรวจเลือดอะไรก็ไม่ตรวจไปนอนอยู่ในนั้นแล้วผลตรวจเลือดมาอีกวันหนึ่งวันจันทร์ตรวจเลือดแล้วก็ช้าไปอากงเสียชีวิตอยู่ในเรือนจำจนในที่สุด ศาลตัดสินมาว่าอากงไม่ผิดเพราะว่าทนายความเขาไปแก้ต่างได้แล้วดูอ่ะแล้วคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถูกใส่ร้ายกันแบบมั่วๆเนี่ยถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งโดนอีกวันข้างหน้าแล้วก็บอกว่าห้ามแตะห้ามแก้ไขจริงๆแล้วเนี่ยสังคมเนี่ยมันจะต้องมาคุยเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งให้ละเอียดไม่ใช่ว่าปิดปากหมดอย่างเดียวเลยแล้วพรรคเพื่อไทยก็เคยต่อสู้เรื่องนี้สู้แบบ สู้แบบหาเสียงว่างั้นเพราะทำท่ารับป่งรับปากทำท่าร่างกฎหมายอย่างดีทำทีว่าจะเสนอในสภาแต่แล้วก็ดึงเรื่องออก หลายครั้งพรรคเพื่อไทยทำอย่างนี้อ่ะอันนี้มาถึงเรื่องอากงพอเรื่องอากงเนี่ยไปเสร็จเรียบร้อยพอศาลตัดสินออกมาไปจนถึงระดับไอ้สิทธิมนุษยชนของต่างประเทศของยุโรปอ่ะเขาก็บอกว่าแบบนี้นะจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงข้อกฎหมายคือทุกทุกประเทศอ่ะเขาก็เคารพนับถือกษัตริย์แต่ว่าอย่าให้ใครมาใช้กฎหมายนี้ทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่มีความผิดแบบนี้แล้วที่สำคัญไอ้โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์อ่ะไม่ได้ส่งต่อไปโรงพยาบาลตำรวจนะเขาบอกเขารักษาเองได้เออ แล้วทีของทักษิณเนี่ยพลุบพลับพลุบพลับไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจไปแบบแม่งห้อง วี วี ไอ พี ถ้ามี V อีกได้อีกสิบตัวแม่งคง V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  I P คนรวยซะอย่างจริงๆแล้ว ตอนนั้นของอากงเนี่ยนะ เขาสามารถที่จะให้ประกันตัวได้รัฐธรรมนูญยังมีเลยมาตราที่สามสิบเก้าของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเขาบอกว่าสามารถจะที่จะประกันตัวได้แต่มันเสือกคัดค้านการประกันตัวบอกว่าจะมีการหลบหนีเป็นคดีร้ายแรง และไอ้ อธิบดีศาลคนเดียวกันเนี่ยแหละ ที่ตัดสินอากงเนี่ยไม่คัดค้านการประกันตัวอากงเนี่ย ก็มาเป็นศาลที่จะมาดูแลเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองของ เด็กๆสมัยยุคปัจจุบันแล้วก็คัดค้านการประกันตัวตัดสินแบบรุนแรงทุกๆครั้งเลยนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงประเทศเนี่ย ห้ามแตะ ห้าม คือห้ามแก้ไขห้ามแตะ แล้วก็ปิดปากทุกๆคน แล้วสังคมมันก็ยังมีการกลั่นแกล้งกันอยู่ <laughs> ส่วนไอ้คนที่บอกว่าถ้าไม่ผิดจะไปกลัวอะไร <laughs> ก็อากงนี่ไงไม่ผิดไม่รู้เรื่องแม่งโยนที่อะไรมาให้ก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ซวยไปจนตายอยู่ในคุกคนหนึ่งนี่นะ เป็นคนที่อยู่ในวงการราชการด้วยคือเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ ของธนาคารกรุงไทย โดนข้อโดนคดีไอ้ปล่อยกู้กฤษดามหานครแบบผิดกฎหมายคือ รับใช้ระบอบทักษิณนี่แหละชื่อคุณวิโรจน์ดวงแขอายุเจ็ดสิบสองปีเหมือนกันเลยแล้วก็ป่วยด้วย แล้วก็ตาเนี่ยเกือบเกือบจะบอดมองไม่เห็น แต่ ก็ต้องติดคุก หนึ่งในสาม คดีปล่อยกู้กฤษดานคร เก้าพัน ล้านแล้วก็ติดถูกตัดสินจำคุกสิบแปดปีต้องติดคุกหนึ่งในสามก่อนนะ เออหกปีอ่ะแล้วถึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ส่วนของทักษิณเนี่ย แปดปีแกจะต้องติดคุกอย่างน้อยๆปีครึ่ง ดูสิว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ดูท่าทางแล้วอ่ะ จะอยู่โรงพยาบาลไปเรื่อยๆไม่รู้นานแค่ไหน อย่างน้อยๆแกอยู่โรงพยาบาลก็ ให้ประชาชนได้ได้เห็นได้มีวงจรปิดให้ดูว่าอยู่จริงแล้วต้องปีครึ่งให้ครบหนึ่งในสามเหมือนคนอื่นเขาด้วยไม่ใช่อีกไม่กี่วันประกันพระราชทานอภัยโทษออกมาดูท่าทางมันจะเป็นอย่างนั้นด้วยสังคมไทยแม่งต้องไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการเมืองต้องทนไปทนกันไปให้ได้กำนันเปาะอีกคนนึงก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกับทักษิณนี่แหละ ลับลับล่อล่อหลบหลบหายหายแต่คือไม่โด่งดังเหมือนทักษิณก็แอบไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลใกล้บ้านเหมือนกันอันนั้นแต่อันนั้นน่ะป่วยจริงป่วยหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> เพราะว่ามันได้ข่าววับลับแต่ว่าไม่มีใครให้ข่าวต่อเนื่องจริงๆแต่สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตก็อีกคนหนึ่งราเกซ สักเสนาอดีตที่ปรึกษาธนาคารกรุงเทพพาณิชยการอันนี้แหละแม่งคือต้นเหตุของมหากาพย์ต้มยำกุ้งปีสี่สิบของประเทศไทยเราเลยแหละไอ้ราเกซเนี่ย ก็ถูกข้อหาคดียักยอกทรัพย์แล้วก็ถูกคุมขังได้ก็ได้สิทธิ์แยกตัวในฐานะผู้ป่วยเหมือนกันแต่อันนี้อาการป่วยเห็นชัดเจนมีใส่ชุดนักโทษให้เห็นมีก้อนผมแล้วก็เดินย่องแงงย่องแงงสุดท้ายก็ไปจำคุกอยู่ในแดนพยาบาลแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ ถ้าอยากจะไปดูแบบหรูหราคลาสสิกของต่างประเทศ ต้องไปที่โคลัมเบียนั่นเลย ปาโบล เอสโคบาร์ แม่งสร้างอะไรรู้ไหม มัน ทำข้อตกลงกับรัฐบาลว่าไม่ขอให้ส่งตัวไปอเมริกาเว้ย กูจะอยู่ที่โคลัมเบียนี่แหละ แล้วมันก็สร้างคุกพิเศษ มีสถานบันเทิง มีอะไรอยู่ในคุกนั่นแหละ แม่ง อยู่ในนั้นเรียบร้อย รัฐบาลก็ต้องยอม สรุปแล้วเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ก็คงจะอยู่ในเรือนจำแล้วก็เงียบเงียบปิดปิดหลบหลบเปิดเปิด กันอย่างนี้จน จนพระราชทานอภัยโทษแบบนั้นแน่นอน แต่ที่สำคัญมันก็จะมีกลุ่มที่พยายามจะเปิดกลุ่มที่จะต่อสู้ ไอ้เสื้อหลากสีมั่งอะไรมั่งเขาก็พยายามให้เหตุผลต่างๆนานา แต่สังคมไทยอ่ะ <laughs> มันมีมันเหมือนเหมือนถูก ปิดประตูห้ามรู้เห็น ซึ่งเราก็ต้องยอมกับสิ่งนี้ไปอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็สู้กับมันให้ได้ด้วย ให้พยายามเปิดเผยความจริง สร้างความยุติธรรม อย่าให้พรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งมีพ่อมีอิทธิพล สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศ จะเปลี่ยนขั้วสลับข้าง อยากจะรับปากว่าจะต่อสู้เพื่อประชาชนทำได้หมด เวลาตอนที่มันถูกแย่งชิงอำนาจอ่ะ มันอ่ะเดือดร้อน และมันก็ดิ้นทุรนทุราย ปลุกปั่นประชาชนเราต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่ตอนนี้มันหนีออกจากประชาธิปไตยเพื่อจะเข้าไปสู่อำนาจ มันก็บอกว่าแม่งมีเหตุผลอีก ไอ้พรรคการเมืองเลวระยำพวกนี้นะ อย่าไปนับถือมัน อย่าไปบอกเลยว่าพรรคอะไร พวกเรารู้กันอยู่แล้ว คลิปนี้ก็จบลง ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ